เรื่องชาติเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะจิตทุกประเภทที่เกิดขึ้นต้องเป็นชาติหนึ่งชาติใดในสี่ชาติ จิตที่กำลังเห็นขณะนี้นะคะชาติอะไรคะ จิตเห็นเฉพาะจิตเห็นค่ะ ชาติวิบากนะคะก่อนจิตเห็น เป็นจิตอะไรคะ ขณะใดที่ไม่มีการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสเลยนะคะไม่คิดนึกไม่ฝันไม่อะไรทั้งหมด ถ้าจิตเกิดขึ้นขณะนั้นจะต้องทำภวังคกิจ ถ้าไม่เกิด เป็นไงคะ เมื่อปรินิพพานแล้วไม่มีการเกิดอีกเลย แต่เป็นไปไม่ได้สำหรับขณะที่ยังไม่ใช่พระอรหันต์เนี่ยค่ะเวลานี้มีจิตเห็นก่อนจิตเห็นเป็นปัญจทวาราวัชนะจิตก่อนปัญจทวาราวัชนะจิตต้องมีจิตเกิดใช่ไหมคะไม่ใช่ว่างไปเลยโดยที่ไม่มีจิตเกิดเลยและจิตที่เกิดนั่นนะคะ เป็นภวังค์ดำรงภพชาติความเป็นบุคคลนี้นะคะ ยังไม่จุติยังไม่จากโลกนี้ไปต้องมีภวังคจิตเกิดก่อนเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสคิดนึก ภวังคจิตเป็นชาติอะไรคะ เป็นชาติวิบากนะคะ จิตที่เกิดก่อนภวังคจิต มีไหมคะ ตอบได้สองอย่างนะคะก่อนภวังคจิตก็คือภวังคจิตที่เกิดก่อนก็ได้และก่อนจริงๆก็คือปฏิสนธิจิต ถ้าไม่มีปฏิสนธิจิตเลยภวังคจิตเกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยค่ะตั้งต้นด้วยจิตขณะแรกคือปฏิสนธิจิตซึ่งเป็นวิบากจิตเป็นผลของกรรมหนึ่งที่ได้กระทำแล้ว ชาติหน้าใกล้เข้ามาทุกทีนะคะ ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้เลยค่ะว่ากรรมไหนจะเป็นปัจจัยให้ปฏิสนธิจิตเกิดแต่ชาตินี้รู้แน่ว่ากรรมหนึ่งได้กระทำให้เกิดเป็นบุคคลนี้ไม่เป็นบุคคลอื่น แต่หลังจากที่เป็นบุคคลนี้แล้วเนี่ยนะคะก็จะต้องเป็นบุคคลอื่นและถึงแม้ว่าชาติหน้าเกิดแล้วก็ต้องตายอีกก็ต้องเป็นบุคคลอื่นต่อไปอีกแต่ทั้งหมดนี้ก็คือสภาวธรรมซึ่งเป็นจิตเจตสิกรูปและสำหรับจิตเนี่ยค่ะมีสี่ชาติจิตที่เป็นวิบากเป็นผลของกรรมจิตที่เป็นกุศลและอกุศลเป็นเหตุและกิริยาจิตนะคะก็ไม่ใช่ ทั้งกุศลและอกุศลและวิบาก จะเลือกให้จิตขณะนี้เป็นอะไรได้ไหมคะ ไม่ได้เลยต้องเกิดดับสืบต่อตามลำดับด้วย